ค่ะสวัสดีค่ะ อาจารย์ทิติรัตน์จรุนสุขนะคะ อาจารย์ฝ้ายจากภาควิชาวัสดุศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ มศว ค่ะ เอ่อถ้าทำถึงวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ วิทยาศาสตร์ในในความคิดส่วนตัวแน่ๆเลยก็คือมันคือ knowledge นะคะ มันคือความรู้ ความรู้ทางธรรมชาติ หรือว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ อาจจะเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตหรือว่าไม่มีชีวิตก็ได้ ที่มันได้ผ่านกระบวนการมาจนจนได้องค์ความรู้แล้วว่ามันจริงแล้วก็เป็นที่ยอมรับค่ะ
ค่ะคำว่าวิทยาศาสตร์นะคะก็คือจะเป็นการศึกษาสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราอย่างเป็นระบบนะคะเพื่อให้ได้คำตอบนั้นมาค่ะโดยคำตอบนั้นนะจะต้องเป็นจริงด้วยค่ะ
การทำปฏิบัติการหรือการวิจัยจริงๆ สองคำนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนกันในในความคิดนะคือถ้าเป็นปฏิบัติการก็คือเราเราทำสิ่งที่มันพิสูจมาแล้วว่ามันจริงไปตามขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ได้ผล ส่วนงานทำวิจัยเนี่ยในส่วนตัวคิดว่าเป็นการทำกระบวนการทางวิทยาศาสตร์แล้วเกิดสิ่งใหม่เกิดขึ้น นั่นหมายความว่ามันจะต้องมีการไป แสวงหารวบรวมความรู้ออกแบบการทดลองทำการทดลองวิเคราะห์สรุปจนสุดท้ายแล้วมันมันพิสูจน์ทราบแล้วว่าเออมันมันเป็นจริงโดยที่เป็นเป็นผลงานที่เกิดใหม่ ซึ่ง แน่นอนว่าทั้งการทำงานวิจัยเนี่ยมันน่าจะมีส่วนสำคัญในการพัฒนาความรู้หรือว่าองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ โดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่ามันมีอยู่สองแบบก็คือถ้า เป็นการพัฒนาอันดับแรกก็คือเกิดองค์ความรู้ใหม่จากงานวิจัย ซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่อาจจะไม่ได้เคยมีการค้นพบมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะส่วนประเด็นที่สองก็คืออาจจะเป็นการไปเติมเต็มองค์ความรู้เดิมที่เดิมเนี่ยมีองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ในสิ่งนี้อยู่แล้ว แล้วก็ทำงานวิจัยจนมันมาเติมเต็มในส่วนที่เคยมีอยู่ให้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ
การฝึกประสบการณ์นะคะที่ได้ไปฝึกสอนมาค่ะ รู้สึกว่าถ้านักเรียนเนี่ยได้ลงมือปฏิบัติการหรือว่าทำการทดลองจริงๆอะค่ะ จากข้อมูลนะคะที่ได้รับแบบนามธรรมอะค่ะนักเรียนสามารถมองได้เป็นรูปธรรมมากขึ้นค่ะมีความเข้าใจในบทเรียนมากขึ้นค่ะ
งานวิจัยจริงๆ เมื่อกี้นี้เหมือนตอบไปนิดนึงแล้ว <laughs> ว่างานวิจัยก็คือเป็นกระบวนการทางทางวิทยาศาสตร์นะคะที่ที่ทำให้เกิดสิ่งใหม่เกิดขึ้น ผ่านขั้นตอนมีตรรกะมีแบบแผน มีระเบียบวิธีวิจัยจนสุดท้ายเนี่ยได้ผลผลิตออกมาเนี่ยเป็นเป็นสิ่งใหม่หรือว่าองค์ความรู้ใหม่อย่างที่ได้บอกไป
งานวิจัยก็คือเอ่อน่าจะเป็นการศึกษาหาความรู้ใหม่ๆค่ะเพื่อนำมาแก้ไขปัญหาในสังคมที่มีอยู่อะค่ะ
แรงบันดาลใจในการทำงานวิจัยเชิงนวัตกรรม อันนี้ ต้องบอกก่อนว่าเดิมเดิมทีแรงบันดาลใจในการทำงานวิจัยเฉยๆในตอนแรกเนี่ยยังไม่ได้จะมาทำในเชิงนวัตกรรมหรือยังไม่ได้มีผลงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมนะคะแรงบันดาลใจเนี่ยอาจจะมาจากการถูกปลูกฝังมาตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยสมัยเรียนจนมันกลายเป็นความชอบแล้วก็แรงขับเคลื่อนส่วนตัวในการทำงานวิจัยแบบดั้งเดิมก็คือตีพิมพ์ใช่ไหมคะทีนี้แรงบันดาลใจในเชิงนวัตกรรมเนี่ยมันมาจาก พอเวลาที่เราทำงานวิจัยเราก็มีทีมงานวิจัยแล้วก็ พอเราทำมันมาเรื่อยๆเราก็รู้ว่าเออมัน โลกมันเปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วก็มันเริ่มมีเทคโนโลยีอะไรที่ต้องการ เป็นชิ้นเป็นอันที่ที่ให้เราเห็นนะคะแล้วก็ประเด็นสำคัญเลยคือพอเรามาสอนเนี่ยแล้วเราไปพูดถึงงานวิจัยเรารู้สึกว่ามันมันไกลจากสิ่งที่นิสิตนักศึกษาเขาเขาเห็นภาพมันก็เลยเกิดเป็นไอเดียว่าเอ๊ะเราน่าจะเราน่าจะดึงอะไรบางส่วนจากงานตีพิมพ์ที่เราตี publication ไปเนี่ยมาพัฒนาให้มันเกิดเป็นสิ่งประดิษฐ์เป็นชิ้นเป็นอันเพื่อให้นิสิตนักศึกษาเนี่ยเขาเขาเข้าถึง แล้วพอถ้าสมมติว่าเราทำมันมาได้แล้วเนี่ยพอเขาเห็นภาพเราจะเริ่มนำเขาให้มาเข้าสู่งานวิจัยตรงนี้ได้ได้ง่ายขึ้น ประมาณนี้ค่ะ
สำหรับแรงบันดาลใจนะครับในการที่เรา สร้างนวัตกรรมชิ้นนี้ขึ้นมานะครับก็คือการที่ต้องการที่จะแก้ไขปัญหาครับที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน หรือต้องการที่จะศึกษาสิ่งที่เราต้องการสนใจนั่นเองครับโดยอาจจะใช้วิธีการกระบวนการต่างๆครับแต่ขออย่างเดียวเลยกระบวนการเหล่านั้นเนี่ยจะต้องเป็นกระบวนการที่มีความเป็นขั้นเป็นตอนและมีความสมเหตุสมผลครับ
งานวิจัยเชิงนวัตกรรม ต้องบอกว่ามันก็ยาก ในมุมมองนะคะคือคือยากเพราะว่ามันก็มีตัวแปรหลายอย่างที่เข้ามาเกี่ยวข้องหากเราต้องการพัฒนาสิ่งประดิษฐ์จนมันออกมาเป็นชิ้นแล้วก็ใช้งานได้จริงหรือ support แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากเกินไปกว่าที่เราจะไปถึงหรือว่าทำได้คือสำหรับนิสิตปริญญาตรีก็ ในมุมมองส่วนตัวเนี่ยต้องให้ความมั่นใจเลยว่าเขาเขามีกำลังความสามารถแล้วก็ก็ก็ถ้าเกิดเริ่มมีไอเดียหรือว่าความคิดริเริ่มเขาก็จะไปไปถึง ในในสิ่งนั้นได้ค่ะ
ค่ะ มันก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปค่ะทุกคนสามารถทำได้ค่ะเพราะว่าเอ่อเรามีอาจารย์ที่ปรึกษาคอยให้คำปรึกษาแล้วก็มีเพื่อนคอยให้คำปรึกษาตลอดค่ะ
ถ้าให้แนะนำนิสิตอาจจะ ไม่เหมือนกับ วิธีการทำของตัวเองคือ จริงๆแล้วเนี่ยนวัตกรรมเนี่ยมันเหมือนมีอยู่ สามสิ่งหลักๆที่ที่รวมกันคือถ้าถ้าเป็นตัวเองทำเนี่ยก็คงจะเป็นเพราะว่าเรามีองค์ความรู้ที่เป็นงานวิจัยตีพิมพ์แบบดั้งเดิมแล้วเราก็ค่อยดึงองค์ความรู้จากตรงนั้นเนี่ยพัฒนาขึ้นมาจนเป็นสิ่งประดิษฐ์แล้วก็ต่อยอดไปสู่การตอบโจทย์สิ่งใหม่ในสังคมแล้วก็ออกมาเป็นนวัตกรรมแต่หากให้แนะนำเด็กๆรุ่นนี้ก็จะแนะนำในทิศทางกลับกันเพราะว่า เขาก็ค่อนข้างที่จะอยู่ท่ามกลาง เขาเรียกว่าอะไรสื่อเทคโนโลยีมากมายก็คืออยากให้เขาเริ่มจากการที่เดินเอาตัวเองออกไปหาสิ่งนั้นสิ่งใหม่ที่ที่มันมีอยู่จากสื่อโซเชียลหรือว่าจากแหล่งข้อมูลก็คือพาตัวเองออกไปเปิดมุมมองไปเจอว่าเออโอเคมันมีเทคโนโลยีอะไรโลกมันเปลี่ยนไปแบบไหนคือพอเขาเริ่มเอาตัวเองออกไปอยู่ใกล้กับสิ่งที่เขาชอบมากๆเนี่ยมันจะกลายเป็นการ initiate หรือว่ามีมีจุดเริ่มต้นว่าโอเคเขาเขาอยากพัฒนาสิ่งนี้อยากพัฒนาอุปกรณ์นี้อยากพัฒนาเรื่องเรื่องนี้แล้วก็ให้เขาคิดย้อนกลับว่าโอเคพอเขาเดินไปเจอแรงบันดาลใจหรือไอเดียแล้วว่าให้เขากลับมานั่งคิดว่าโอเคเมื่อสิ่งนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วเขาจะช่วยตอบโจทย์ในระดับอุตสาหกรรมระดับมหาลัยหรือระดับระดับไหนหลังจากนั้นก็ให้เขาย้อนกลับมาดึงความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่ตัวเองมีว่าเออมันเป็นไปได้ไหมที่สิ่งที่เขาคิดอ่ะเขาจะสามารถทำมันขึ้นมาได้คือเหมือนเป็นมุมมองกลับว่าเอาตัวเองออกไปเจอกับเทคโนโลยีนั้นก่อนแล้วก็ดึงกลับมาคิดว่ามันสามารถทำได้หรือเปล่าแล้วก็ค่อยย้อนกลับไปว่าถ้าเขาจะทำเนี่ยเขาต้องมีกระบวนการทำยังไง ไปสู่จุดหมายที่เขาอยากจะอยากจะทำค่ะ
เอ่อก็ หาแรงบันดาลใจให้ตัวเองก่อนค่ะ ว่าแบบว่าอย่างเช่น สมมติว่าบางคนอาจจะได้แรงบันดาลใจมาจากอาจารย์ที่ปรึกษา หรือว่าอาจจะเห็นงานนวัตกรรมอื่น ๆ ก็ไปเอาแรงบันดาลใจตรงนั้นมาผลักดันตัวเองให้เอ่อรู้สึกว่าเป็นเป็น force ในการแบบจะจะทำงาน
งานวิจัยที่ภูมิใจที่สุด แบ่งเป็นสองแนวแล้วกันนะคะคือถ้าเป็น publication เนี่ยก็คงจะเป็นงานเมื่อปีที่แล้ว ที่ คือส่วนตัวทำอุปกรณ์ผลิตพลังงานที่ชื่อว่า Triboelectric นะคะเป็นการเอาในงานวิจัยชิ้นนั้นเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเป็นการนำ ไคโตซานนะคะขึ้นมาขึ้นรูปเป็นเป็นโพลิเมอร์ที่มันมีความยืดหยุ่นได้แล้วก็เอาไปผสมกับโปรตีนนะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยทำขึ้นมาเป็นอุปกรณ์ผลิตพลังงานซึ่งมันก็สามารถที่จะ สัมผัสแล้วก็เกิดเป็นกระแสไฟฟ้าขึ้นมาแล้วก็สามารถขับเคลื่อนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ ซึ่งงานนี้ในความภาคภูมิใจก็คือมันมันสามารถตีตีพิมพ์ลงไปใน ranking ที่ค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็มี impact factor ที่จะสูงในแง่ของ publication ก็เลยเป็นชิ้นงานที่ภูมิใจที่สุดส่วนอีกแนวหนึ่งก็คือหลังจากที่เริ่มมาทำแนวนวัตกรรมแล้วก็ส่งนิสิตเข้าประกวดก็คงจะเป็นผลงานล่าสุดที่ที่พานิสิตเขาไปได้รางวัลก็คือการ ทำเซ็นเซอร์จากผ้า cotton ก็คือเอาผ้า cotton เนี่ยไปย้อมสีย้อมที่มีความเฉพาะเจาะจงอย่างหนึ่งขึ้นมาแล้วเราก็เอาไปทำเป็นอุปกรณ์ เซ็นเซอร์เปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นโดยที่ไม่ต้องมีแบตเตอรี่ในการเป็นกระแสไฟฟ้าสำรองก็น่าจะเป็นสองงานนี้ค่ะ ค่ะก็สำหรับนิสิตนะคะรุ่นรุ่นใหม่ๆใช่ไหมคะอยากให้สิ่งที่อยากฝากเอาไว้ก็คือ อยากให้พวกเราเนี่ยค่ะพาพาตัวเองออกไปเจอกับกับโลกข้างนอกเพื่อหาแรงบันดาลใจนะคะคือถ้าชอบเทคโนโลยีก็เอาตัวเองไปรับรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือว่าถ้าชอบสิ่งอื่นก็พาตัวเองออกไปนะคะแล้วก็จากนั้นเนี่ยให้ลองกลับมาทบทวนสิ่งที่เราอยากจะทำนะคะแล้วก็เริ่มลงมือทำโดยที่ในมุมมองของวิทยาศาสตร์เนี่ยอยากให้เรานำอยากให้เราเป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างวิทยาศาสตร์วิจัยแล้วก็นวัตกรรมอยากให้เราเปลี่ยนความคิดคืออย่ามองแบบอย่ามองว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องที่มันอยู่ในหนังสือหรือว่างานวิจัยเนี่ยเป็นเรื่องที่ไกลตัวหรือว่านวัตกรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทำไม่ได้ไม่อยากให้นิสิตมองแบบนั้นคืออยากให้เรามีความเชื่อมั่นว่าเมื่อเราอยากจะทำเทคโนโลยีเราอยากทำสิ่งใดก็แล้วแต่เนี่ยเรากลับมาแล้วตัวเรานี่แหละที่จะเป็นตัวการสำคัญในการดึงเอาความรู้วิทยาศาสตร์เนี่ยกลับขึ้นมาทำงานวิจัยต่อยอดจนสุดท้ายเนี่ยได้เป็นสิ่งหรือชิ้นงานนวัตกรรมอย่างที่เราตั้งใจคืออยากให้พวกเราเชื่อมั่นว่าถ้าเราจะทำสิ่งใดเราก็จะเป็นผู้นำสำคัญที่จะขับเคลื่อนจนได้สิ่งนั้นมาอย่างประสบความสำเร็จค่ะ